เจ้าตาแมงปอลูกปัด2อันนี้ เมื่อได้หัวแมงปอแล้วต่อไปเราจะถักปีกแมงปอ นี่ก็ได้ปีกแมงปอแล้ว สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ DIY สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตการถักเจ้าแมลงปอยักษ์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับเพื่อนๆก็สามารถหาเชือกมาถักตามกันได้เลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาชมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการสาธิตวันนี้ก็จะมีมีดไฟแช็กลูกปัด แล้วก็เชือกพาราคอต นี่นะครับ ซึ่งเจ้าเชือกพาราคอตอันนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 35 นิ้วนะครับ ครับขั้นตอนแรกเราจะมาลนปลายเชือกให้แหลมๆเพื่อที่เราจะได้ สอดลูกปัดเข้าไปได้นะครับ นี่นะครับก็เอาไฟแช็กลนตรงปลายเชือกแล้วก็ค่อยๆบี้ให้ ปลายเชือกตรงนี้มีความแหลมๆหน่อยอย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราจะได้สอดลูกปัดเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อหัวเชือกแหลมแล้วเราก็สามารถสอด ลูกปัดเข้าไปแบบนี้ได้เลยแล้วก็จะสอดง่ายด้วยนะครับ ครับเมื่อสอดลูกปัด ทั้งสองลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จับจุดตรงกลางทบเชือกครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ลูกปัดอยู่ตรงกลางนี่นะครับทบเชือกครึ่งแบบนี้ ซึ่งลูกปัดสองลูกนี้จะเป็นลูกตาของเจ้าแมงปอยักษ์นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะเลื่อนลูกปัดมาอยู่ตรงกลางเชือกหน่อยหนึ่ง ซึ่ง ปลายเชือกตรงนี้ก็จะเป็นแกนเชือกเพื่อให้เราถักตัวแมลงปอแล้วก็ปีกแมลงปอนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ครับวิธีถักเราก็จะ ถักจากหัวแมลงปอนี่ครับตาแมลงปอ นี่ครับตา เจ้าตาแมงปอลูกปัดสองอันนี้นะครับ เราจะถักจากตรงนี้ก่อน ก็ถักลายพิคอร์ดสลับนะครับนี่นะครับ วิธีถักก็เอาเชือกฝั่งขวามาทาบเชือกแกนกลางเสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้าย มาสอดถักจากด้านหลังแล้วก็ลอดรูบ่วงฝั่งขวาแบบนี้ แล้วก็ดึงเชือก ทั้งสองข้างโดยเอานิ้วแม่โป้งจับตรงกลางไว้แบบนี้ ค่อยๆดึงปลายเชือกทั้งสองข้างเข้าหากันนะครับ นี่นะครับแบบนี้ เพื่อที่จะดึงถักเป็น หัวเจ้าแมงปอ ค่อยๆดึงปรับแต่งไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เจ้าหัวแมงปอมา หน่อยนึง ต่อไปเราจะถัก ย้ำหัวแมงปออีกรอบนึง นี่นะครับก็ดูจาก ปมฝั่งซ้าย นี่นะครับ ก็ถักลายพิคอร์ดลายเดิม เอาเชือกฝั่งซ้ายทับ เชือกแกนกลางแล้วก็เอาเชือกฝั่งขวาสอดรูบ่วงด้านซ้ายแล้วก็ดึงถัก อีกหนึ่งรอบก็จะได้ หัวแมงปอที่ชัดเจนขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็ปรับแต่งให้ สวยๆแบบนี้นะครับก็จะได้หัวแมงปอแล้วล่ะครับต่อไปเราจะมาถักปีกแมงปอกันนะครับ ก็ตีเชือกให้กว้างหน่อยหนึ่ง เอาเชือกฝั่งขวามาทาบเชือกแกนกลางแบบนี้เสร็จแล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้าย มาลอดสอดถักกลับมาตรงรูบ่วงฝั่งขวาแบบนี้ ก็จะกางปีกแมงปอไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะถักย้ำอีกรอบหนึ่ง ก็เอาเชือกฝั่งซ้ายนี่แหละครับทาบเชือกแกนกลาง เสร็จแล้วเอาเชือกฝั่งขวามาสอดถัก กลับไปยังฝั่งซ้ายรูบ่วงฝั่งซ้ายแบบนี้ ดึงถักหนึ่งรอบ นี่นะครับก็จะเป็นการย้ำลาย หนึ่งรอบเพื่อที่จะยึดปีกแมงปอไว้นะครับ ก็จะได้เป็นปีกแมงปอปีกแรกแบบนี้ ลูดขึ้น เอาเชือกลูดขึ้นด้านบนอีกนิดนึงแบบนี้ก็จะ เห็นเป็นปีกแมงปอแล้วนะครับ นี่นะครับก็ปรับแต่งให้ตึงๆนิดนึงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะถักปีกแมงปอ ปีกที่2นะครับวิธีถักก็เอาเชือกฝั่งขวามาทาบเชือกแกนกลาง แล้วก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมาสอดถักกลับมา ลอดรูบ่วงฝั่งขวาแบบนี้ เราก็กางปีกไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมาทาบเชือกแกนกลาง แล้วก็เอาเชือกฝั่งขวา กลับไปสอดถัก นี่นะครับค่อยๆถักหน่อยเพราะว่าเชือกอาจจะสั้นแล้วนะครับ นี่ครับก็สอดถักไปด้าน ฝั่งซ้ายแบบนี้ แล้วดึงถักขึ้นมา นี่นะครับก็จะเห็นปมอยู่ฝั่งขวาก็ถูกต้องแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ลูด ปีกแมงปอขึ้นไปแบบนี้ กับปรับแต่งให้สวยๆแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับต่อไปเราจะมาเก็บปลายเชือกโดยการตัดปลายเชือกทั้งสองข้างทิ้งนะครับ นี่นะครับปลายเชือกทั้งสองฝั่งนี้เราจะตัดทิ้ง แล้วก็ จะเอาไฟแช็กมาลนเก็บปลายเชือกกันนะครับ นี่นะครับก็ตัดปลายเชือกทิ้งทั้งสองข้างนั่นแหละครับ นี่นะครับเมื่อตัดปลายเชือกทิ้งเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็เอาไฟแช็กมาลนปลายเชือกอีกทีหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้ เก็บปลายเชือกให้เรียบๆเนียนๆขึ้นนะครับ วิธีทำก็ ลนปลายเชือกเสร็จก็รอให้ยางเชือกออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาด้ามไฟแช็ก ค่อยๆทาบ รีดยางเชือกให้เนียนๆกับตัวเชือกนะครับ ก็ทำทั้งสองฝั่งปลายเชือกทั้งสองฝั่งสองข้างนะครับ นี่ครับเมื่อลนเสร็จแล้วก็ปรับแต่งปีกแมงปออีกนิดหน่อยนี่นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเจ้าแมงปอยักษ์ ถักออกมาแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้าแมงปอยักษ์เราก็เอามาทำเป็น พวงกุญแจแบบนี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาไปประยุกต์ไปทำเป็นเครื่องประดับอย่างอื่นก็ได้นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากเพื่อนๆไว้ในเพียงเท่านี้ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ คลิปสอนถักเชือกสอนผูกเงื่อน หรือว่าคลิปดีๆในช่อง The Youth Story ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ลากันแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ